กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ พบกับผมอีกแล้วจรันนะ วันนี้ผมมีเกมเอาชีวิตรอดนะ มาแนะนำ Day After นะครับ ถามว่าเกมนี้มันดีกว่าเกมอื่นยังไง เกมแนวนี้ก็ Last Day on Earth นะฮะ แต่ถามว่าด้วยระบบด้วยอะไรผมชอบนะ ผมชอบ อันนี้ผมเล่นได้มาประมาณหนึ่งนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ อ่านทุกเม้นต์นะครับ เหมือนเม้นต์เยอะ เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่กระท่อมหลังน้อย กระท่อมหลังน้อยของเรา เช็คของนะ โอ้โห สภาพผม สภาพ เราสามารถเปลี่ยนตัวละครเป็นผู้หญิงผู้ชาย ได้ตลอดนะฮะ เดี๋ยวอันนี้มีภารกิจให้เรานะครับ เพื่อพัฒนาการ ต้องการสิ่งนี้ เดี๋ยวนะ เพื่อนบ้านเอาไว้ก่อน เคลียร์ในบ้านก่อน อันนี้คือการแบบว่าเหมือนมี quest หาของนะฮะ นายผมเอาอันนี้นะฮะ โอเค ไหนฉันดูสิ มีอะไรใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมชอบระบบอย่างนึงคือแบบว่าเราไม่ต้องมาลากของบางทีถ้าของอะไรมันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะฮะ มันก็จะเก็บให้เลยอัตโนมัติ เมื่อกี้ผมได้อะไรมาเนี่ย ปืนอะไรครับเนี่ย ฮะ เราแยกของได้ เขาเรียกอะไรนะ เป็นระบบแยกของที่ดีนะ หมายถึงว่าเราไม่ต้องมาลากเอาอะ ตอนนี้ผมต้องการอะไรวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทุกคน ไปดูโรงรถฮะ โรงรถผม โคตรสุด โรงรถที่ไม่มีรถ เยี่ยม เอาแค่กระบองก็น่าจะตายแล้วมั้ง แต่ต้องไปเอาของนี่แหละ โอเค งั้นมันจะไม่สมจริงใช่ไหมทุกคน งั้นมันจะไม่สมจริงเนาะ ต้องการไม้ก้อนหิน อะไรอีกวะ ไม้ก้อนหิน หญ้า โอเค ไม้ก้อนหิน หญ้า หญ้า หญ้ามาสิ ก้อนหิน โอเค ก้อนหินเยอะอยู่ ต้องการไม้ไปตีหน้า ไม้เรา เดี๋ยวนะ อัปเดต อัปเกรดได้นะ ไม่ใช่อัปเดต อัปเกรดได้ ระดับ3นี่ตีทีเดียวร้องเลยฮะ แค่นี้ก็พอละ อะไรเราไม่ใช้ก็เก็บก่อนครับตอนนี้เราจะออกไปหาทรัพยากรนะทุกคน ปืนเปิดเราไม่ต้องใช้ฮะ เพราะเราไม่ได้ไปดันบอสนะ เราสามารถถืออาวุธได้2อย่างนะครับผมทุกคน นี่ผมเก็บไปก่อนนะของที่ ไม่รู้ว่าใช้อะไรในอนาคตนะ ไม่เอาอะไรกินเหรอ เอาอะไรไปดีวะ มันต้องการเดี๋ยวไปหาข้างหน้านะครับทุกคน โอเวนผมไม่มีกางเกงใส่กางเกงให้น้องก่อนนะ ใส่กางเกงให้เขาก่อน หนัง ผ้าเศษผ้าแล้วก็ โอเคได้มาแล้ว ใส่สิ ใส่สีหนู โอเคครับ ได้มาแล้วก็ใส่เรียบร้อยโอเคดูเรียบร้อยอันนี้เราขาดอะไรวะถุงมือ ใช่ไหมถุงมือแตกต้องใช้ถุงมือเดี๋ยวถุงมือใช้อะไรบ้าง ครับของนี้ก็เสียเวลามากเลยโอเคครับได้เลยมาปั๊บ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  โอเคไม่ใช้แล้วเก็บฮะ ใส่ถุงมือก่อนดิ อ่าฮะ ถุงมือที่ไม่มีถุงมือออกมาโอเคเยี่ยม มีภารกิจให้ผมทำนะครับผม เดี๋ยวนะ ภารกิจเดี๋ยวลืมดูน้องหมาผมเลยโอ้โหผมเลี้ยงน้องหมาไว้ โอ้ยว่าไงลูกว่าไงลูกจิ๊กจู ปิกาจูเออไม่ใช่ว่าไงลูก หมาเต็มบ้านฮะ เดี๋ยวไม่ให้ข้าวน้อง โอ้น้องต้องการข้าว เดี๋ยวนะ อันนี้ อัปเกรดน้องได้เหรอ โอ้เยี่ยม เรียกว่าสองเอาไปเที่ยวกับเราได้ไหมไปเที่ยวกับเราโอเค เยี่ยม ไปกับ โอเคเพื่อน เราเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ เราขอไป หาทรัพยากรก่อนนะฮะ ใครอยากเติมก็เติมนะฮะสายเติมเพลินๆนะครับผม สำหรับผมสายฟรีนะครับ เดี๋ยวนะ เราไปดู Energy จะเพิ่มให้ตลอดนะครับผม ถามว่า Energy มีปัญหากับเกมนี้ไหมในการเดินทางมัน ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะเราจะเสียเวลาในแมปซะส่วนใหญ่เสียเวลาในการคราฟของ Energy มันก็ขึ้นมา พอที่เพียงพอที่จะให้เราเดินทางไป แมปนั้นแมปนี้ได้นะฮะ ส่วนโหมดออนไลน์นี่ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเราต้องเวลถึงก่อนมั้งหรือว่า ไอหมูนี่มันแดกเรานะฮะ ทำเป็นเล่นไป ตีแม่ง ตีแม่งเลย เดี๋ยว เชี่ยเลือดผมหมดนี่ว่า กินเลยนะ ก็แค่อิ่มฮะ ผมต้องกลับไปบ้านอีกรอบทุกคน ข้างบ้านนี่เสียงดังนะ จะไปมีเรื่องมีราวกับเขานะผม ข้างบ้านคือข้างบ้านนะ อ๋อน้องหมามาอยู่ในบ้าน อ๋อนี่คือหมาเฝ้าของนะว่างั้น เยี่ยมว่าไงลูกว่าไงลูกว่าไงมุ้งมิงมุ้งมิงมุ้งมิง เดี๋ยว จะมาเอายามัวเสียเวลากับน้องหมา รถผมวิ่งได้ยังวะ ต้องการไม้แล้วก็ สายไฟทองแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับผม มา โควิดยังอยู่กับเรานะครับผมทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ใครๆก็ว่าผมกลุ่มเสี่ยง เสี่ยงตลอดนะชีวิตเราครับ อยู่มาได้ถึงระลอกนี้ก็ถือว่า ทุกคนสุดยอดมากนะเก็บน้องหมาไปด้วยเป็นตัวเมียโอเค เก็บใส่กระเป๋าเฉย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะค้อนนี่แหละที่ผมต้องการอันนี้นะ แร่เอ้ยเหล็กเศษเหล็กฮะเศษเหล็กไม่ใช่แร่ โอ้โหอยู่กันเยอะเลยเดี๋ยว สวัสดีพี่ ไม่เห็นหินบังตา ปาก ขอสักปาก ตีทีเลือดแตกกระตุก สัตว์ เดี๋ยว ผมอัดไปด้วยเล่นไปด้วยมันก็จะมีหน่วงๆนิดนึงนะครับเอาพี่ ตาดีแล้วก็ขอฟาด ขอฟาด ขอฟาดเข้าหัวเอาสิอุ้ยหัวกระเด็นไปนู่นไม่ใช่หัวเลือด ไป เราสามารถเปิดออโต้เก็บของได้นะครับแต่มันก็จะวิ่งฟันแหลกเลยฮะถ้าตัวเราแน่นเราก็ทำแบบนั้นได้นะครับ เดี๋ยวนะไอ้นี่น่าจะเป็นบอส map บอส map ตัวอ้วนโอ้ตัวใหญ่ เดี๋ยว โอ้ยชุด werewolf ตีหมา ตีหมา โหดจัดตีทีเลือดแตกคนกระจุย เก็บไม้พยุงไม่ใช่ เดี๋ยว เยอะเยอะเยอะไปเราจะเอาของฮะตอนนี้เรามาเอาของฮะ โอ้ยสึกขาดมัน ตามมา ลากมาฮะลากมาตามมาเพื่อน ลากมาตี ตี เป็นไงล่ะ คานตามมาทำไมล่ะ ใช่ฮะเราต้องการของพวกนี้ครับผม เฮ้ย ถ้าเราเห็นแสงนี้มันคือ ของนะครับผมของดีฮะ ดีหรือเปล่าไม่รู้ฮะเปิดดูก่อน เห็นกวางวิ่งเลยแบบอะไรไม่รู้ฮะเก็บมาก่อน น่าจะเป็นไขมัน อะไรสักอย่าง เดินสิ กลัวอะไรล่ะจะกลัวโอ้โหมันเห็นฮะมันเห็น อ้อมฮะอ้อมยังไว เดี๋ยวก่อน ใจเย็นทุกคน มีสติมีสติ โอ้โหตัวยังใหญ่เขาจะไปเอาของอ่ะ เขาไม่อยากปะทะได้เลยได้ไหมครับ เก็บโอ้โหมาเยอะไปแล้วไปแล้ว เอาเจออีกแล้วครับ มันมีเวลาของแมปอยู่นะฮะเราวนกลับมาเก็บของก็ได้นะครับผม เราสามารถดูได้ว่ามันไว้ใช้คราฟทำอะไรนะครับทุกคน น้องกวาง น้องกวางพี่ขอโทษนะจ๊ะ นี่ขอผ่าน ผมต้องการของในกล่องอะทุกคนแต่มัน ติดตรงที่ว่า มันกัดผมอะมันลุมกัดผมอะแป๊บเดียวตายนะทุกคน ว่าตัวผมบางมาก โอเคเราต้องค่อยๆสอยทีละตัวทีละตัวนะทุกคน ค่อยๆสอย ค่อยๆสอย ค่อยๆสอยหวดหน้ามัน แล้วก็นั่ง เอ้ย ขอโทษขอโทษปาก เป็นไง เจ็บไหมล่ะ เจ็บอยู่แหละ เขาแค่จะมาเอาของแล้วเขาก็จะไปแล้ว ขอตีหน่อย ตีหน่อย รู้เรื่อง โอ้ไอ้นั่นเดินพุงยืดเลยฮะ เลือดเป็นร้อยเลือดเท่าผมเลยอันนี้เปิดไปแล้วนี่หว่า เลือดคุณเป็นร้อยเลือดผมก็เป็นร้อย แต่ผมมันน่าจะเรียบร้อย เดี๋ยวนะ ออโต้ไปเลยกันปั๊บ ฮะเราเปิดระบบออโต้ได้ฮะ เราก็มาดูของเหลือดูอะไรไม่สุดสักอย่างเดี๋ยว วิ่งผ่านหน้ากันมาอย่างนี้ ผมกลัวฆ่าแล้วไม่คุ้มอ่ะ จริงๆผมก็ไม่ได้กลัวมันหรอกนะทุกคน ลองมาล่ะลองมาล่ะ สับแม่งเลยมันก็แค่ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไม่ได้บูลลี่ แต่มันอ้วนจริง พี่ยักษ์พี่ยักษ์เรียกพี่ยักษ์แล้วกัน นะพี่ยักษ์ เราอยากได้อะไรเราก็เคลียร์ของก่อนนะตอนนี้ อะไรเก็บได้เก็บเอากลับบ้านก่อนนะครับผม เอายังมีตรงนี้อีกโอ้เองจัง อ๋อนึกว่าหมดแล้ว ไหนล่ะมันออกมาข้างนอกยัง เราสามารถล่อมันออกมาได้นะทุกคน มันนอนแล้วนอนแห้งเลย ดูสิ เราไม่อยากปะทะคุณนะฮะ ยังคานได้อยู่คานตี ตี ซอมบี้อ่อนแอนะ ซอมบี้ ซอมบี้ อ๋อ ลืมยังอยู่ พี่ฮูด พี่ฮูด ขอลื้อหน่อยนะ โอ้ยหู เอาไว้ก่อนนะหู แต่มันได้ใช้แน่นอนนะ ของทุกอย่างสำคัญหมดนะครับในเกมนี้ แต่ถ้าเราติดเชื้อเรานี่เรานอนเราจะหายนะครับผม ถ้ากลับไปเตียงที่บ้านมันจะหาย ได้นอนหนึ่งทีมันจะหาย ใช้แค่นี้ไป กลับบ้านก่อน ยังไงก็ขอบคุณที่ฝากติดตาม ฝากรับชมมาถึงตรงนี้นะฮะ ยังไงเจอกัน part หน้านะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ไป กลับบ้านกัน